สวัสดีครับโตโยต้าชัวร์ กรุงไทยสาขาเกษตร วันนี้มีรถโตโยต้า Camry มานำเสนอลูกค้าครับผม ตัวนี้เป็นตัว Camry สองจุดศูนย์ G ปี สองพันสิบแปด ตัว Minor Change แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาชมรายละเอียด ตัวรถกันนะครับผม ด้านหน้าไฟหน้าจะเป็นตัวไฟโปรเจคเตอร์นะครับ อ่า มาพร้อมไฟ Daytime แล้วก็ไฟตัดหมอก ข้อดีของไฟโปรเจคเตอร์คือส่องสว่างได้ไกลนะครับ มองเห็นได้ไกล ไฟตัดหมอกก็เวลาเราฝนตกหรือว่าหน้าหนาวขึ้นดอยขึ้นเขานะครับ ที่มีหมอกก็สามารถช่วยให้มองเห็นเส้นทางได้ดีนะครับผม กระจังหน้าก็ตัดด้วยตัว โครเมียมนะครับ โลโก้ของโตโยต้านะครับผม ทำให้ดูสปอร์ตดู หรูหรานะครับ มีระดับ ซื้อรถที่โตโยต้าชัวร์นะครับ มาตรฐานโตโยต้าชัวร์คือคัดรถมากกว่า สองร้อยสิบ จุดนะครับ รถชนหนักน้ำท่วมจะไม่นำมาขายนะครับผม การันตีรถได้เลยครับ ซื้อรถที่โตโยต้าชัวร์คือได้รถดี แน่นอนนะครับผม พี่ๆท่านใดที่เห็นคลิปนี้อยู่หรือว่าชมคลิปนี้อยู่อยากจะเห็นรถตัวจริงนะครับ สามารถมาชมรถได้ที่ โตโยต้าชัวร์กรุงไทยสาขาเกษตรนะครับ ตรงข้ามมอเกษตร ตรงข้ามคณะสัตวแพทย์นะครับผม อันนี้จะได้ล้อลอยขอบสิบหกมาด้วยนะครับ แล้วก็ ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ข้างประตูก็หุ้มด้วยหนังและตัดด้วยลายไม้นะครับ เบาะปรับไฟฟ้า สองฝั่งเลยนะครับผม เพจแล้วก็สติ๊กเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับรถสวยเดิมทุกอย่างนะครับผม ด้านข้างก็ข้างหลังก็ประตูก็จะเป็นตัวหนังตัดด้วยลายไม้แล้วพร้อมด้วยม่านข้างนะครับตัวนี้ เวลาอากาศร้อนนี่ช่วย save แอร์ได้เยอะนะครับแอร์ทำงานน้อยเวลาเรา อากาศร้อนๆเราก็ช่วยม่านปิด นี้จะมีแอร์หลังนะครับ แล้วก็ที่วางแก้ว ข้างหลังก็จะมี park sensor ให้สี่ตัวนะครับ ล้อยางอะไรทุกอย่างอยู่ครบนะครับล้ออะไรก็เป็นล้อแม็กขอบสิบหกนะครับ ทุกอย่างอยู่ครบหมดทุกอย่างครับ ของเราจัดไฟแนนซ์ได้ง่ายนะครับ ออกรถได้ทุกอาชีพ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายออนไลน์ หรือว่าอาชีพอิสระเกษตรกร พนักงานบริษัทยามรปภแม่บ้านครับ ออกรถได้หมดนะครับผม ขอให้มี statement หมุนเวียนแล้วก็ไม่ติด แบ็คลิสต์ไม่ติดอ่าไม่มีประวัติล่าช้านะครับ สามารถออกรถได้หมดนะครับผม แล้วก็ตัวนี้เบาะเวลาลูกนอนหรือว่าภรรยานั่ง ข้างหลังก็สามารถปรับได้นะครับ รถคันนี้จัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะครับ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์ได้นะครับ พี่ๆท่านใดอยากจะออกรถก็สามารถติดต่อผมมาได้เลย เบอร์ผมก็ ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด แปด สี่ สี่ หก แปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ เค สาม ห้า หก แปด เก้า เก้า นะครับ ก็จะมีปรับ พับกระจกอัตโนมัติ Traction Control แล้วก็ ตัว Blind Spot นะครับ คือเตือนเวลามีรถ นะฮะเวลามีรถสวนมาตรงข้างๆ ช่วยลดอุบัติเหตุได้ครับ เวลาเราจะเปลี่ยนเลนกระทันหัน ปุ่ม Push Start แล้วก็ตัวนี้จะเป็น Cruise Control นะครับ สามารถล็อกความเร็วได้ เวลาเราเดินทางไกลๆต่างจังหวัดสามารถล็อกความเร็วได้โดยที่ไม่ต้องเหยียบคันเร่งนะครับผม ไมล์อยู่ที่แสนสี่นะครับ ไล่มาที่เครื่องเสียงก็จะเป็น Air Auto แล้วก็จะมีอ่าตัวนี้เป็นปุ่มม่านไฟฟ้า ม่านหลังไฟฟ้านะครับ แล้วก็สามารถชาร์จโทรศัพท์ได้แบบไร้สายนะครับผม พี่ๆที่หารถแคมรี่อยู่ก็สามารถมาทดลองขับได้ที่โตโยต้าชัวร์สาขา เกษตรนะครับ สามารถติดต่อผมมาได้เลย สวยเดิมทุกอย่างนะครับ สติ๊กเกอร์ที่กระโปรงก็ยังอยู่ครบนะครับผม พี่ๆที่อยากจะ ได้รายละเอียดก็สามารถทักไลน์มาครับ จะดาวแสนสองแสนสามแสนแล้วแต่นะครับ ผมทำใบเสนอราคาให้ได้หรือว่าจะฟรีดาวก็ได้นะครับ ออกรถฟรีดาวก็ได้ ก็ทักผมมาทาง ไอ ดี ไลน์ หรือว่าเบอร์โทรได้ครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ข้างบนนะครับ ช่อง YouTube นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ